ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหาคาร์บูเรเตอร์รั่วนะครับ ถ้าคาร์บูเรเตอร์มีลักษณะอาการรั่วดังต่อไปนี้ให้เพื่อนๆทำการแก้ไขนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนรุ่นใดค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่านะครับถ้าคาร์บูเรเตอร์รั่วแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้นะครับเกิดอาการไฟไหม้รถได้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขับไปดีๆแล้ว รถเกิดอาการ ไฟไหม้ลุกขึ้นทันทีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไฟได้ไหม้แล้วเราเอาไม่ทันแน่นอนนะครับ เพื่อนๆดังนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า1นะครับบริเวณแถวคาร์บูเรเตอร์นะครับจะมีนะครับความเปียกชื้นนะครับ เปียกอยู่ตลอดเวลานะครับ อันดับที่2นะครับในขณะที่เราจอดรถหรือว่าเราขับรถก็อาจจะได้กลิ่นน้ำมันเบนซินโชยมาอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเป็นนะครับ สิ่งที่นะครับทำให้เรานะครับเกิดข้อสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ว่ารถของเราเริ่มมีปัญหามาจากระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ให้เพื่อนๆส่องเข้าไปดูนะครับ แถวคาร์บูเรเตอร์ก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากคาร์บูเรเตอร์เปียกชื้นนะครับ ก็แสดงว่าคาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับ มีจุดรั่วซึมอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆดังนั้นวันนี้นะครับสำหรับ Honda Wave 100 คันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าคาร์บูเรเตอร์ของเราชุ่มโชกไปด้วยน้ำมันนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดล้างคาบูแล้วก็นะครับทำการแก้ไขปัญหานะครับ อันดับแรกก็นะครับปิดก๊อกน้ำมันนะครับ เตรียมที่จะถอดน็อตหัวแฉกนะครับ ที่ยึดก๊อกน้ำมันออก2ตัวนะครับ แล้วก็นะครับมีน็อตเบอร์8ยึดนะครับคาร์บูเรเตอร์2ตัวนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการถอดสายโช้คนะครับ ถอดนะครับยางปากคาบูหรือว่าท่อ ID นะครับเพื่อนๆในฝั่งนี้นะครับ เราจะมองเห็นอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนนะครับ ด้านบนคาบูก็จะมีนะครับสายรูหายใจเสียบอยู่ด้านซ้ายนะครับแถวสายโช้ค1สายก็ถอดออกเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำการนะครับ ถอดออกก่อนเลยนะครับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถ่ายเพื่อนๆอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆถอดชุดสีออกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นจุดที่เราจะต้องทำการถอดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องทำการถอดก็คือปิดก๊อกน้ำมัน แล้วก็ถอดเอาก๊อกน้ำมันออกมานะครับ โดยก๊อกน้ำมันของเราจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เป็นน็อตหัวแฉกตัวเล็กๆนะครับ ดังนั้นอย่าให้หล่นหายนะ หาที่วางไว้ดีๆนะครับ พอเราทำการถอดก๊อกน้ำมันออกมานะครับ ก็จะมีโอริง1ตัวบริเวณก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ดูด้วยว่าแข็งแตกขาดรั่วซึมไหมนะครับ ต่อมานะครับสายโช้คของตระกูลเวฟ100มันมีอยู่หลายรูปแบบนะครับในรุ่นของผมนะครับเป็นง่ามสวมนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็งัดออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ปลดสายออกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเวฟอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นน็อตขันบีบไว้นะครับ เพื่อนๆก็ให้ทำการคลายน็อตหัวแฉกออก แล้วก็สายหลุดแล้วก็ปลดนะครับ สายโช้คออกจากชุดดึงโช้คหรือว่าชุดลูกโช้คนะครับปลดออกมาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ หลังจากทำการถอดสายโช้คออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็นะครับทำการคลายน็อตเบอร์8นะผมอยู่ฝั่งนี้ผมใกล้น็อตเบอร์8นะครับ ฝั่งซ้ายผมก็ทำการคลายไปเลยนะครับ แป้นคอรีดนะครับ แป้นรีดตัวบนนะครับ หรือว่าน็อตยึดคาร์บูเรเตอร์น็อตยึดแป้นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ให้คลายออกมาเลยเบอร์8นะครับ นี่นะครับ พอเราทำการคลายออกมาแล้ว นะครับ เหลือก็เหลือฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถที่เราจะทำการถอดก็นะครับ อีกไม่กี่อย่างนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็สำหรับเวฟ100ก็ถือว่าถอดง่ายนะครับ ถอดง่ายคาร์บูเรเตอร์ถอดง่ายแต่ว่าชุดสีถอดยากนะครับ เพราะว่าชุดสีในรถตระกูล Honda น็อตหัวแฉก ถ้าเข้าสนิมแล้วถอดไม่ออกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องใช้เครื่องมือดีๆหน่อยในการถอดนะครับเอานะครับ มาฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ นี่นะครับน็อตหัวแฉกนะครับคลายยางท่อไอดีนะครับ คลายลูกเร่งนะครับคลายลูกเร่งนะครับ คลายลูกเร่งออกไว้นะครับ ค่อยเอาเมาออกข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็สายทุกอย่างนะครับที่สวมเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ก็คือสายดำๆนะครับ ที่อยู่ข้างสกรูจูนก็ต้องทำการถอดนะครับ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์8นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับ วันนี้ผมจะไปแบบเร็วสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับ บริเวณก้นคาร์บูเรเตอร์มีน็อตเบอร์ 17 ตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ๆตรงปลายนิ้วโป้งผมเมื่อกี้นะครับ น็อตเบอร์ 17 นี้เป็นไส้กรองนะครับ เป็นไส้กรองอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ก้นคาบูนะ ที่เหลือนะครับก็เป็นน็อต2ตัวนะครับ บริเวณก้นคาบูก็คลายออกมา แล้วก็แยกชิ้นคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน O-ring ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่ง O-ring ตัวนี้มีแยกขายและก็มีมาเป็นชุดนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเปลี่ยนตัวเดียวหรือว่าจะซื้อมายกชุดพร้อมนมหนูพร้อมสกรูปรับต่างๆ ก็มีมาครบชุดเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เอานะครับโอลิงเก่าออกจากก้นคาร์บูเรเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็เอาโอลิงตัวใหม่มาสวมลงนะครับการเลือกใช้โอลิงนะครับถ้าเป็นโอลิงเกรดท้องตลาดนะครับถ้าเป็นโอลิงเกรดท้องตลาดนะครับบอกไว้ก่อนเลยบางยี่ห้อนะครับไม่ถึงนะครับต้องยืดแล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับบางยี่ห้อนะครับ บวมนะครับใหญ่กว่าโตกว่านะครับเพื่อนๆนะครับมันจะใส่ยากนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับการที่เราจะใส่ประกอบโอลิงนะครับต้องมั่นใจว่าเราจะไม่ได้ถอดอีกถ้าเราถอดออกมาปั๊บนะครับโอลิงรอบหน้ามันบวมเลยนะครับเพื่อนๆนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ นะครับทีนี้นะครับก็หลังจากที่ล้างเป่าคาร์บูเรเตอร์ล้างนมหนูอะไรทุกอย่างเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็นะครับจะทำการประกอบกลับแล้วเพราะว่าไหนๆได้ถอดออกมาก็ทำการล้างคาร์บูเรเตอร์ไปเลยนะครับ ในเคสนี้นะครับเป็นการ ถ่ายแบบมือนึงจับนะครับมือนึงทำงานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ต้องไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในเคสนี้นะครับต้นตอของสาเหตุนะครับก็นะครับเป็นที่โอลิงก้นคาร์บูเรเตอร์นั่นแหละนะครับตัวดีเลยนะครับมันมักจะรั่วนะครับ เมื่อใช้งานนานไปนะครับโอลิงนะครับกรอบขาดแตกบวมรั่วนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้นะครับเอานะครับหลังจากที่เราทำการล้างคาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนโอลิงนะครับเปลี่ยนโอลิงไปเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการประกอบกลับนะครับพอเราประกอบกลับอยากให้เพื่อนๆฟังเสียงอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงของท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียของรถคันนี้มีท่อผุท่อแตกนะครับในคลิปหน้านะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเปลี่ยนคอท่อไอเสียด้วยตนเองแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับผม